เพิ่นว่ากุ้ง
ไหนทำไมทำไมมันไม่ลอย
เพิ่นว่ากุ้งขึ้นครับพี่น้องครับ
นู่นอยู่นู่นปลายนู่น
หัวมุมนู่นเหรอ
อยู่ข้างในป่ะ
เต็มเลย เป็นแพเลย
มันอยู่ระหว่างมุมเลยเหรอ
ไม่ใช่ระหว่างมุมน่ะอยู่หน้าหน้านะตรงนั้นตักเอาตักเอาแป๊บเดียว ค่อยเห็นรอยเบือเป็นแพ
ขึ้นเยอะมากใช่ไหม
โอ้เป็นถ้วยอ่ะ เห็นบอก เอามาดินะ โดดลงน้อง เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
พี่น้อง กุ้งขึ้น
ดูแม่ว่าจะออกเว้ยเป็นฝูงเลย
ไม่ยังใส่จังวะ
นั่นนั่นข้างกำแพงนั่นนั่น
โอ้มันอยู่ข้างนอกเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย
ก็บอกแล้ว
เอาเรือลงมาตักเอาไปอ่ะ กันกระเสาตอนเสาอยู่นี่
เราหาถุงใส่ให้เลยวะ
นั่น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 
เอา เอา เอาถุงใส่มันมันถ้ามืดกว่านี้มันจะได้ดี
โอ้เหลือร้อยถุงอีก
นี่
มาจับเอาไปเดียว
มีถุงไหม
จับเอาไปเดียว
จับเอามันไปจับเอาจะไหน
เอา
ตักเอาตักเอาตัว
เอากวดน้ำมากวดน้ำมาหน่อยกวดน้ำหน่อยเอากวดน้ำมา เอากวดมากวดน้ำ
จะต้องลงทางโน้นหรอ
เด็กโต
มันได้อยู่แต่ว่ามันต้องมีแนวใส่
เอาใส่กวดกวดน้ำมัน
เปียกไงเจ้าก็เปียกอยู่แล้ว ผมอ่ะ
ต้องกันทางนี้มันออก
โอ้ยลอยเต็มเลยนี่ว่ากล้วย
เมื่อกี้
เฮ้ย
ไม่เห็นมันมุดน้ำนะ
เฮ้ยอุ้ยกล้วย พี่ มันไม่ได้น้อยด้วยนี่
นี่ก็สิเฮ็ดจะได้มันบ่ทัน
เฮ้ยอย่า มีแต่กุ้งครับพี่น้องบางเดียกุ้ง เป็นเป็น
ออกเดียว
เป็นฝูงเลย
โอ้
เลี้ยวจับกุ้งอยู่
โอ้ยอย่า
ทำโออ่ะจับ
เฮ้ยกล้วย พี่ฟังพี่
ประมาณนู้นแหละเที่ยงแล้วมั้ง
เป็นยี่สิบเลยฟังนี่นะ ข้างในไหม เต็มเลยนี่ว่า
เราไม่เห็นทีแรกไง
เออ
เท่าไหร่
มันสว่างเพื่อมันมันมุด
นี่เต็มเลยอ่ะ พี่ข้างๆมาอะไรมาพี่เต็มเลย
นี่เป็นแพเลยเนี่ย เออเท่าไหร่เฮ้ย
เป็นแพร่เลยพี่น้องกุ้งพี่น้องกุ้ง
เฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้ก้อยไอ้ก้อยนี่ก่อนนี่ก่อน
นี่พี่
นี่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 
แม่นเบิดเลยข้างๆนี่มาตลอดเลยเออเออเออ
ชัดเลยนะเออนั่นแหละ
ไหลมาไหลมา
สั้นสั้น
เดี๋ยวต้องเอาก่อนมันออก
เบิ่งพี่น้อง <laughs> กุ้งขึ้นพี่น้อง
เออ
กุ้งตะกาด
เฮ้ยกระโดดทะลุได้เลยเว้ย
อุ้ยโดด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 
เฮ้ยอยู่มุมนี้ตึงเลย
มันจะออกมุมนี้แล้วนี่
โอ้ยคุ้มเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮ็ดกุ้งเต้นสุดยอดเลยนี่
มันบ่ได้ดอกมันเข้า
โอ้ย อุ้ยข้างนอกอีกบานเลยนะลงเรือตักได้หลายอีหลีอย่างเงี้ย
มันออกแล้ว
โอ้โหเต็มเลย
ข้างนอกเนี่ยเอื้อมเอื้อมมือตักเลยไหมน่ะนั่นน่ะตรงหน้าเจ้าน่ะ
ตลอดเริ่มริมแม่นแม่นเบิดเลยนี่
โอ้น่าน่าน่าไอ้ก้อยข้างนอกน่ะบานเลยน่ะ
แม่นเบิดเลยแม่นเบิดเลย
อือเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
ข้างข้าง ข้างข้างอ่ะ
มามามองนี่อีกแล้วนี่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 เป็นแพเลย
นั่น
โอ้ยผมมีคู่ใส่เนาะมันจับยาก สวิงนี่มันแคบไปอย่างตักยาก
ไปตักก่อนตักก่อนตักนี้ก่อนเร็วๆเดี๋ยวมันออก
ดูดิตักได้เยอะไหมได้
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ
ตั้งเยอะเลยสองตัว
เนี่ยเท่าไหร่
โอ้ขันตาสนพามาตะโอ้โห
ด้านหน้าอีกนะนั่นนั่น
เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยนั่นนั่นนั่น ยี่สิบสามสิบตัวน่ะ
แม่นแม่นนี่แม่นเบิดเลยมังมุมมุนน่ะแม่นเบิดเลย
เอ้ยเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
มันเยอะแต่มันตักไม่ได้ง่ายๆนะ
สไลด์ไปเลยสไลด์ไปเลย
ยื้อกองเชียร์สุดยอดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าไปอุ้ยกระโดดพี่น้องกุ้งกระโดด
เฮ้ย
โอ้บ่ได้พ่อโตอ่ะ
มาด เอ้าพักกันนอนสบายใจเกินไปเรื่องไปกินกุ้งพี่น้อง
มันไม่ได้ง่ายๆนะดูดิ
ร้อยเต็มเลยอ่ะ
มันลอยแต่มันบ่ได้มันบ่แม่นว่ามันที่ไหน
เมื่อคืนเขาไปเดี๋ยวออกมาเบิ่งอ่ะโอ้
โอ้ย
แล้วเมื่อคืนเองไม่ได้ส่องอ่ะ
บ่ได้ไปฉายมาตัวด้านหลังอีกแล้วอาศัยกระแพงเลยนะ
โอ้ เต็มเลยเนี่ยมันกวยข้างหลังเจ้าเนี่ยนี่นี่
เออ ไอ้โก้ยด้านหลังอีกแล้ว
นี่นี่กำแพงกำแพง กำแพงบอกกำแพงปูนนี่ไหมกำแพงปูนนี่ไหม
โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
เออเออ ป้าปูดีดไว้อยู่เว้ย
เออ
มันมันตามันมีรูออกตรงไหนวะเพราะว่ามันเข้าตั้งเยอะมันเหลือตัวเดียว
นั่นนั่นนั่น เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเงี้ย
อืม
นี่ ไม่ได้พูดเล่นนะนี่
นั่นไหนไหนลองชะตาอีกที นั่นน่ะ
บอมันดีดไว้เมื่อกี้นี่แต่เห็นอยู่มันดีดแป๊ดแป๊ดแป๊ดเอาเลย
เดี๋ยวดูที่มันออกไหม
อ่านเห็นป่ะนะ อ๋อมันดีดออก โอ้ย
กุ้งตั้งเยอะ
โอ้พี่น้องเลย
พี่น้อง
กูแม่ง
พี่น้องเอ้ย
น่ะเห็นไหม มีสามตัวบัตรที่เอามีตัวเดียว
อืม
ไม่ได้พูดเล่นนะหยอก
โอ้ยเดี๋ยวกระโดดพี่น้องมันโดด
ตักไปจับไปแล้วเงี้ย
เออ
แสดงว่ามันลอดรูได้นะ
นะ
มันไหวแห้งเนาะ
เนี่ยตักตั้งเยอะ
ไม่ต้องตักแล้วยกเลยอย่างเงี้ย
ก็ยังบอกจับ
ตักซ้ำไม่ได้นะ
มันบุกคือกลางคืนกลางคืนมันใจ คืนเดี๋ยวน่าจะได้เลย
เออนั่นก็ตัวใหญ่นะ
ข้างนอกเต็มเลยเนี่ยว่ะข้างนอกอ่ะ โอ้ยไปแรงเอาเรือลงไว้มาเอาไว้ซัดแบตไว้
เออเท่าไหร่
แต่ละวันไม่เหมือนกันแต่ละวัน
นี่ครับพี่น้อง
เห็นเห็นอย่างนี้ตอน ไอ้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีก็ได้ มันไม่เหมือนกันดิ
ข้างนอกลอยเฮ้ย
แล้วแล้วออกหมดแล้วนี่
โอ้ข้างนอกลอยเต็มเลยเห็นบ่โอ้ยโอ้ยคือข้างริมนอกอ่ะ
ไหน มันออกมาเลยมันออกแล้ว
ไปเอาเรือลงไหม
ข้างนอกเต็มเลยอ่ะ
มันน่าจะมีกัน โอ้ยหนีอยู่ข้างในก็โอ้พี่น้องเลย
อยู่ตัวไหน
ฮะ
ข้างในข้างในก็มี
ข้างนอกเนี่ยทางไงเนี่ยไอ้
แต่ข้างนอกมันจะหลายกว่า
ทางเดินน่ะทางเดินน่ะปูนน่ะ
ข้างในปล่อยมันก่อน
โอ้เร็วจัด
ข้างนอกเต็มเลย
กูมองนี่ก็มี
โอ้
อาจารย์โกยก็พอได้ทอดไข่แล้วเนี่ย
โอ้โหลายนี้ไม่ได้สักตัว
เออได้ทอดไข่แล้ว
ไหน
นี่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 
เดี๋ยวต้องไปเอา
นี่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 เอ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่โกยตัวนี้หลง
เอ้ยเอ้ยหมุดหมุดหมุดแล้วหมุดไปหาเจ้าแล้ว
ตัวใหญ่แล้ว
หมุดไปแล้ว
ตัวใหญ่ก็เจ้า
กุ้งขึ้นแต่ซอยเลยพี่น้อง
ยืด
โดดปึ้งเลย
บ่ได้นอนตื่นสายพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเบิ่ง สุกเสือมาเบิ่งมายางเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
ว่าถ้าเกิดหน้าไอตัวตะข่ายถีเจ้าน่าจะเรียบร้อยไอไอด่างเจ้า
อืมเต็มเลยอาญาได้เลยคันเป็นกักไว้
อายะสิน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันตรงนี้ ว้าแม่งชิบหาย
เยอะเลยเหรอ
ขาวตูน
เฮียง
เต็มเลย
กุ้งบ่
เต็มเลย
เออ
ฮะ
เออเอาเรือลงเอาเรือลงเท่าไหร่ครับพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง
เออ
ได้ไหมเอ๊ะโชว์บ้างพี่น้องครับเบอร์
นี่
โชว์ดิโชว์ดิ
นี่นี่นี่ เนี่ยไซส์ไม่ออกหรอก
นี่นี่นี่เห็นสองตัวนี่
เอ้า
เอา ฮะ
นี่
นี่ครับวิธีกุ้งรุ่นนี้โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยนี่บักใหญ่นะโอ
บักไงเลยพี่น้อง้นี่หลายแห้งพี่น้องเออ
ย
นี่เลย
ปากมันแคบ
เฮ้ยนั่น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 
แผลเลย
กินดีอยู่ดีไปหน่อยพี่น้องตื่นสวย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยตื่นก็สวยนะ
ตื่นสวยตื่นสวย กุ้งขึ้นเต็มน้ำเลย เต็มพลาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแสดงแสดงว่าแคมป์นั่นไม่ใช่เยอะยาว ยาว ไออยู่นู่นนะ
ไหน
อยู่ไอ้ นี่นี่แกมาดูดิตรงตรงตรง
ไหน
เต็มเลยดิหัวนี่ ดูดิไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ย
โอ้ ย
ฮะ กุ้ง
เบิ่งพี่น้องมีกุ้งเนี่ยพี่น้องเด้อนี่บ่
กุ้ง
นี่ครับผม นี่จะกุ้งพี่พี่ฟังพี่หลายก้อย พี่หลายแห้ง
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
ต้อง
อดเอาผ้าแยงแยงมาตักนี่คือสิ รอบหนึ่งคือสิบ่แม่นน้อยๆแต่มีแต่กุ้งเด้อครับนี่ครับนี่
ครับ ครับแท้ครับแท้
นี่พี่น้องมีแต่กุ้งเลยครับนี่
เมื่อยเหม็นป่าไป
บ่เป็นกุ้งเลี้ยงเด้อพี่น้องนี่ นี่โอ้ย นี่อันนี้อีกไหมหงใหญ่อีกไหม
ฟุ้งมันกับอะไรมันนึก
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
สวดเลยสวดสวด
เอาสิดิ้งมาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สวดสวดเอ้ย
เอ้ย อัน
นี่เป็นยังไงเป็นยังไง
มันต้องเร็ว
นี่โอ้เป็นเป็นเสียบบัดนี้
มันต้องเร็วถ้าไม่เร็วบ่ได้วะ
เป็นเสียบ โอ้
กองเชียร์เชียร์ดีจริงๆวะ
กุ้งไอ้นี่ไหม กุ้งแช่บวยไหม
เออ ให้กุ้งเก่งเลยเนาะ
โอ้ตัวนี้ได้เป็นซิปเลยว่ะ กุ้งแช่บวยกุ้งขาว ตัวขาวอ่ะ
ไอ้กุ้งตะกาดอะ
เนี่ย เต็มเลย ลอยเต็มเลย
เท่าไหร่
โอ้
เออนี่ แต่ยุคนึงล่ะ
เดี๋ยวยุ่มนึงนะครับพี่น้องครับ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปแล้วหุ่น
มันเร็ว
หุ่นไปแล้วหุ่นแล้ว
ทำไงตกใจนู่นมันอยู่ทางหน้าผมเต็มเลย
โอ้
โอ้ในหุ่น โอ้แสดงว่ามีทั่วดูดูดูดำเมี่ยมเลยนู่น
โอ้ยหุ่นแม่เบิดเลยนี่ว่ะ
ปากห้องอ่ะ
อุ้ยเท่าไหร่
ไม่เอา
โอ้
มีทั่วเลย
วันนี้ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
โอ้ยแต่เห็นก่อนหน้านี้นะตะวีเนาะ
อืม
ไม่ทำพวกนี้มันตักกลางคืนมันจะไม่เห็นเรา ฮะ
นั่นน่ะพูดเนี่ยต้นนาเจ้าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยว่าไปจ้ะ
ตักตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ไง
ยอดยอด
เฮ้ยทำไมมันมีวะ
จะเจอกันขึ้นนี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยแนวใส่กุ้งเกินบกคือเว้ย
โอ้ยตกแล้วนะเฮียแล้ว อาด
มาติดเอามันจึงน้อยแมนนี้ นี่มันอยู่เลาะนี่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 มันแมนเบิร์ดนี่
เอ๊ะ
โอ้หัวนี่
เห็นบ่
ไปโลดไปโลด
เออ เหมือนว่าเหมือนว่ามันกำลังออจะเข้าอ่ะดูยาวดูนะดูนะดำเมี่ยมเต็มเลย แต่มีแสดงว่าอยู่ปากปากนั่นน่าจะเยอะว่ะ
ฮะ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
อ๋อตรงกูยาว ตักได้เยอะๆนี่เป็นกระแป๋งเลยนะเว้ย
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเต็มแล้วมันหุ่น
ฮะ
โอ้
ยาวไม่
ไอ้
ไม่ตักเอาไปกินวะเฮ้ย
โอ้ลายแห้งพี่น้อง
ตักอะไรที่ตักก็มีอยู่แค่นี้
ช่วยกันเลยดิไอ้ชิบหาย
ที่ตักมีอันเดียวนี่เนาะ
แต่เสีย
โอ้โห เฮ้ยโกยขุดมันเนี่ยอันเลยเออเออเออดึงดึงกันมาหาตัวของน่ะ อืม
สองตัวเอง
ลายแห้งพี่น้อง กุ้งขึ้นพี่น้อง
ไอ้
เอ้ย
กองเชียร์ดีขนาด
กองเชียร์พี่น้องกองเชียร์กองเชียร์
มัวแต่ไลฟ์อย่างเดียวเลย
ไปทางไปหุ่นไปไปไอไปทางนาบ้างนะ ทางนาเจ้าไหม
นี่มันต้องซื้อไอ้พอเล็กไว้หน่อย
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาหน้ามาใส่ไอ้โง่ไอ้โง่ทีอ่ะ
เราตักว่า โอ้มันไม่มีทุกวันแล้ว
เนี่ยเต็มเลยนี่เฮ้ย ตายอย่างพี่น้องเอ้ย โหกุ้งขึ้นพี่น้อง กุ้งตะกาดลึกเออเนี่ยไอ้ไอ้กุ้งอะไรยาว กุ้งตะกาดกุ้งขาวเลยพี่น้อง ขึ้นเต็มเลยครับผมนี่
เฮ้ยมันวนมาขึ้นนี่เลย
โอ้ลายแห้งดีอ่ะ โอ้ กุ้งมันตัวน้อยเด้อพี่น้องกะสิแนมย่างจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ไอ้ตัวมันมีเกาะข้างกำแพงไหม ค่อยไปสังเกต
เอาแผนกกองเชียร์เด้อพี่น้องเด้อ
สี่ห้าตัว มันมันไม่ได้มีกองกำแพงยาวมันมียาวไม่มีกำแพง
ไม่ใช่ตรงนู้นไม่ใช่มันเยอะเต็มเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดมันยังเอาอย่างเอาเรือเพิ่มมันตักข้ามกำแพงชนกำแพงได้จากเทใส่เรือเทใส่เรือแป๊บเดียว
มันลอยปัญหามันลอยทั่ว
ก็เอาเรือลงแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ พายเรือตักเอาตักเอาเลย
อ่ะตีเอาตีเอา
เออ
อ๋อสุดยอดเลย
เบิ่งพี่น้องนี่มีแต่กุ้งเนี่ยครับนี่ครับนี่
<laughs> มัน มันกองเชียร์เหลือเกินนะ
มีแต่กุ้งนะครับนี่
ยาวยาว ถ้ามันไม่ รู้ไม่ออกเลย
เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดอยากอยากกระตักตัก
ฮะ
มันออกมาเดียวอ่ะ
ไหน
มาตะเกียงเลย
เต็มเลยเหรอ
เออออกมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีสานอยู่กรุงลงน้ำไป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 ถ่ายต่อไป เผื่อจะดังรอบนี้แหละ
ออกมาเดียวเลย